เลี้ยงลูกรอบโลก Podcast โดยโรงพยาบาลเด็กสมิติเวช รักเริ่มต้นที่ฟัง
ค่ะ
อ๋อคือสมุดวัคซีนที่เราได้มาตอนลูกเกิดก็เก็บไว้เป็นอย่างดีแล้วก็เอามาให้คุณหมอเวลาที่เรามารับวัคซีนอะไรอย่างนี้ถูกไหมคะ
ถูกต้องค่ะ อันนี้สำคัญมากเลยสมุดวัคซีน เพราะว่าบางครั้งถ้าเกิดเราไปเรียนต่อ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นในประเทศหรือต่างประเทศเขาจะขอประวัติวัคซีน
ค่ะเออ ใช่ใช่
ใช
ถ้าเราทำ
ใช่
่
สมุดวัคซีนหาย อันนี้มันจะเป็นเรื่องนิดนึง
ค่ะ
เพราะว่าหมอก็จะไม่สามารถลงประวัติวัคซีนให้ได้ บางคนจะต้องโดนมาฉีดใหม่
อืม
เพราะไม่มีประวัติเพราะฉะนั้นอยากฝากเลยว่าสมุดวัคซีนนี้เก็บขึ้นหิ้งอย่างดีเลยค่ะ
อืมอืม สวัสดีค่ะ พบกับเรานะคะ รายการเลี้ยงลูกรอบโลก Podcast โดยโรงพยาบาลเด็กสมิติเวชวันนี้นะคะ ขิมเภสัชกรหญิงหรรษามหามงคลและ
สวัสดีค่ะพลอย มัลลิกมาสค่ะ
ค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกับคุณหมอกิ๊กนะคะ แพทย์หญิงวิริยาพรจันรัชกุล กุมารแพทย์ด้านโรคติดเชื้อ จากโรงพยาบาลเด็กสมิติเวชศรีนครินทร์ในเรื่องของวัคซีนนะคะ ว่ามันเป็นเรื่องสำคัญสำหรับเด็กๆขนาดไหนค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ วัคซีนนะคะสำหรับเด็กๆเนี่ยมันมีอยู่2ประเภทใหญ่ๆใช่ไหมคะก็คือวัคซีนพื้นฐานกับวัคซีนเสริมมันมีความแตกต่างกันยังไงคะคุณหมอ
ก็จริงๆวัคซีนพื้นฐานเนี่ยมันเป็นวัคซีนที่ เขาให้เด็กไทยทุกคนต้องได้รับนะคะ เขาก็จะเน้นวัคซีนที่มันเป็นปัญหาสำคัญสำคัญนะคะ อย่างเช่นพวกกลุ่มวัคซีน
อืม
BCG ที่เราปลูกฝีป้องกันวัณโรคตั้งแต่แรกเกิด
ค่ะ
วัคซีนป้องกันไวรัสตับอักเสบ B
ค่ะ
วัคซีนป้องกันโรคพวกคอตีบไอกรนบาดทะยักโปลิโอ พวกนี้ค่ะส่วนวัคซีนเสริมเนี่ยมันเป็นวัคซีนที่ฉีดก็ดีเพราะเขาเรียกว่าวัคซีนทางเลือกนะคะนี่เป็นอีกชื่อหนึ่งคือถ้าฉีดเราก็จะสามารถที่จะป้องกันโรคได้
ค่ะ อืมอือฮึค่ะ
แต่เราก็ไม่ได้บังคับให้ฉีดทุกคน แล้วแต่ความสมัครใจ อันนี้ก็ได้แก่พวกวัคซีนป้องกันท้องร่วงจากเชื้อโรตาก็คือการหยอดโรตาตอนที่เป็นเด็กเล็กๆอะค่ะ2เดือน4เดือน
ค่ะ
แล้วก็พวกวัคซีนป้องกัน
ค่ะ
IPD โตขึ้นมาหน่อยก็จะมีวัคซีนป้องกันไวรัสตับ A แล้วก็วัคซีนป้องกันไวรัสสุกใส
อืมอือฮึอือฮึค่ะแปลว่าวัคซีนเสริมหรือว่าวัคซีนทางเลือกเนี่ยฉีดก็ได้ไม่ฉีดก็ได้
นะคะ คือจริงๆถ้าฉีดมันก็ดีกว่าอยู่ละ
อ๋อฉีดดีกว่า
นะคะ
ค่ะ
ค่ะเพียงแต่เขาไม่ได้บังคับให้ต้องฉีดทุกคน
อือฮึค่ะคิมขอถามเรื่องปลูกฝีหน่อยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
จำได้ว่าสมัยเราเด็กๆเนี่ยปลูกฝีมันมักจะเป็นรอยที่แขน
ค่ะ
แต่ต่อมามันเป็นไปเป็นรอยที่ก้นเด็กเด็กสมัยใหม่ๆเนี่ยค่ะมันต่าง
อ่า ค่ะแต่ตอนนี้เราย้ายกลับมาที่แขนเหมือนเดิมแล้วค่ะ
เอาเหรอคะมันต่างกันไหมคะอยู่ที่ไหนเนี่ยคะ
คือจริงๆอยู่ที่แขนเราจะดูแลได้ง่ายกว่าถ้าเกิดไปอยู่ที่ก้นเนี่ยืบางทีมันจะมีลักษณะของแผลติดเชื้อหรืออะไรแล้วมันดูแลยากทางสมาคมโรคติดเชื้อในเด็กเขาก็เลยขอความร่วมมือว่าขึ้นมาฉีดที่แขน
อ ม อื
จะดีกว่า
มอือฮึ
นะคะ
แปลว่ามันตอนนั้นก็คือดูเรื่องของการก่อนแผลหายใช่ไหมคะปัญหาเรื่องการติดเชื้อตรงนั้น
ใช่ค่ะก็คือบางทีมันจะมีน้องไหลมันจะมีเยิ้มหรือบางทีมันจะมีผลข้างเคียงเช่นพวกต่อมน้ำเหลืองโตอะค่ะถ้าเป็นฉีดที่แขนต่อมน้ำเหลืองมันก็จะเป็นบริเวณรักแร้มันก็จะดูแลง่ายหน่อยแต่ถ้าเป็นที่ก้นมันจะเป็นต่อมน้ำเหลืองที่ขาหนีบมันจะอยู่ในแพมเพิร์สมันจะอยู่ในอะไรพวกนี้ซึ่งมันจะดูแลค่อนข้างยากกว่า
อืม อืม ค่ะ อืม อ๋ออะฮะ อื
นะคะ มันจะมีอับชื้นมีอะไรอะค่ะ
แล้วทุกคนเขาต้องเป็นแผลเป็นไหมคะปลูกฝีเนี่ยค่ะ
ก็ส่วนใหญ่มันจะเป็นรอย
อือฮึ
เหมือนรอยเฉยๆอะค่ะไม่ได้ดูเป็นใช่ไม่ได้ดูเป็นแผลเป็นนูนหรืออะไร
เข็มทิ่มคล้ายๆเข็ม อือฮึ
แต่ก็จะมีบางคนที่เป็นแผลเป็นนูนได้เหมือนกันนะคะ
อืมอือฮึค่ะ
ค่ะเป็นนูนเหมือนคีลอยด์อย่างเงี้ยค่ะอาจารย์อืม
ใช่ค่ะ แต่ส่วนน้อยค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นแค่เป็นรอยๆเฉย
อือฮึ
การฉีดวัคซีนนะคะเราบางตัวเราให้ตั้งแต่เด็กแรกเกิดใช่ไหมคะ
ๆค่ะ
แล้วส่วนใหญ่จะให้ไปจนถึงอายุประมาณเท่าไหร่คะ
ก็จริงๆให้ไปเรื่อยๆค่ะ มันแล้วแต่ตารางของวัคซีนแต่ละตัว อย่างเช่นสมมติคอตีบไอกรนบาดทะยักเนี้ย เราก็จะให้ตั้งแต่ 2 เดือน 4 เดือน 6 เดือน ขวบครึ่ง 4 ขวบ 11 ขวบ แล้วหลังจากนั้นก็กระตุ้นอีกทุก 10 ปี คือไปยาวๆเลยค่ะ
อ๋อคือสมุดวัคซีนที่เราได้มาตอนลูกเกิดก็เก็บไว้เป็นอย่างดีแล้วก็เอามาให้คุณหมอเวลาที่เรามารับวัคซีนอะไรอย่างนี้ถูกไหมคะ
ถูกต้องค่ะ อันนี้สำคัญมากเลยสมุดวัคซีน เพราะว่าบางครั้งถ้าเกิดเราไปเรียนต่อ
ค่ะ
ไม่ว่า
ค่ะ
อืม
จะเป็นในประเทศหรือต่างประเทศเขาจะขอประวัติวัคซีน
เออ ใช่ใช่
ใช
ถ้าเราทำส่มุดวัคซีนหาย
ใช่
อันเนี้ยมันจะเป็นเรื่องนิดนึง
ค่ะ
เพราะว่าหมอก็จะไม่สามารถลงประวัติวัคซีนให้ได้ บางคนจะต้องโดนมาฉีดใหม่
อืม
เพราะไม่มีประวัติเพราะฉะนั้นอยากฝากเลยว่าสมุดวัคซีนนี้เก็บขึ้นหิ้งอย่างดีเลยค่ะ
อืมอือฮึ
เพราะอย่างของโรงเรียนลูกนี่เห็นเขามีเดี๋ยวหลังๆนะคะมีจดหมายมาว่าขอดูสมุดวัคซีน
อืม ขอดูใช
ใช่
ซึ่งปัจจุบันโรงเรียนก็จะเริ่มขอแบบนี้ค่ะอาจารย์เพื่อเป็นการดูว่าเด็กได้วัคซีนครบไหมอืม
่ ถูกต้องค่ะ ใช่ เพราะถ้าเกิดเด็กได้รับวัคซีนครบ ก็โอกาสที่จะเป็นโรคก็จะน้อย โอกาสจะไปแพร่เชื้อก็จะน้อยค่ะ
อือฮึ
เขาก็จะมองตรงจุดเนี้ยค่ะ
ค่ะอุ๊ยงั้นอย่างงี้ขอย้อนกลับไปคุยได้ไหมคะว่าวัคซีนเนี่ยทำไมมันถึงมีความสำคัญและทำไมเราถึงควรจะให้ลูกฉีดตามที่เขาแนะนำจริงๆอะค่ะ
ก็วัคซีนมันก็สามารถที่จะป้องกันโรคได้ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้กันได้
ค่ะ
100% นะคะ แต่ก็ส่วนใหญ่ก็จะกันได้ค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็ถ้าสมมติบังเอิญโชคร้าย ฉีดไปแล้วยังเป็นความรุนแรงของโรคก็มักจะไม่ได้รุนแรงมาก เท่าคนที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนนะคะ
อือฮึ ค่ะ
ก็นอกจากป้องกันโรคของตัวเองแล้วเนี่ย
อืม
มันก็ยังสามารถที่จะป้องกันการระบาดของโรคได้ด้วยนะคะ
ค่ะ
อืม
ถ้ามีคนฉีดวัคซีนเป็นจำนวนมากๆนะ
อืมเพราะว่าถ้ามันมีคนไม่ฉีดพอมันเกิดการระบาดมันก็เท่าทวีคูณไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะมันก็จะขยายเป็นวงไปเรื่อยๆค่ะ
อืมแล้วถ้าพูดถึงว่าบางคนเนี่ยที่เขาตัดสินใจว่าเขาไม่ได้อยากให้ลูกฉีดเนี่ยเพราะว่าเขากลัว side effect ที่เกิดจากวัคซีนจริงๆแล้วมันน่ากลัวไหมคะคุณหมอ
ก็คือจริงๆส่วนใหญ่ side effect ที่เราเจอบ่อยๆของวัคซีนมันก็จะเป็นเรื่องของมีไข้ มีปวดบวมแดงร้อนเฉพาะบริเวณที่ฉีด
อือฮึ
อันนี้เป็นอันที่ส่วนใหญ่ ส่วนน้อยมากๆที่จะมี
ค่ะ
side effect รุนแรง อย่างเช่นเกี่ยวกับสมองหรืออะไร ซึ่งถ้าเรามามองย้อนว่าถ้าเราเป็นโรคที่เราป้องกันได้ด้วยวัคซีนเนี่ย
ค่ะ
จริงๆแล้วความรุนแรงของโรคอ่ะ มันมากกว่า side effect ตรงนั้นนะคะ
อืมอือฮึ
อย่างที่อาจารย์พูดว่าบางตัวเนี่ยค่ะวัคซีนบางตัวฉีดแล้วมีไข้บางตัวฉีดแล้วไม่มีไข้เนี่ยค่ะอันนี้มันเป็น
ค่ะ
สาเหตุมันเป็นเพราะอะไรคะอาจารย์
มันขึ้นอยู่กับส่วนประกอบในวัคซีนนะคะแต่ก็ไม่ได้ถึงกับไม่มีไข้นะคะคือยังไงเราอาจจะใช้คำว่ามีไข้น้อย
อืม ค่ะ
อาจจะมีไข้สัก 5% อะไรอย่างนี้มากกว่า
อือฮึ
นะคะ
ซึ่งฉีดแล้วควรจะกินยาป้องกันเหมือนกับว่าป้องกันไว้ไหมคะยาลดไข้
ป้องกันไข้จริงๆมันมีการศึกษาค่ะว่าไม่ควร
ไม่ควร
เพราะว่า
อ
อืม
ถ้าเกิดเราฉีดืวัคซีนปุ๊บแล้วเราไปกินยา
ม
อือฮึ
อ๋อมันจะกด
ป้องกัน มันจะกดทำให้ภูมิขึ้นได้ไม่ค่อยดี เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมติว่าเราฉีดไปแล้วไข้ขึ้นค่อยกินยาจะดีกว่า
อืม อืมตรงนี้สำคัญเนาะอืมเราแม่ๆควรจะรู้ไว้นะคะ <chuckles>
แล้วอย่างบางคนนะคะเขาจะมีความเชื่อว่าไม่ฉีดวัคซีนหรอกเพราะว่าฉีดแล้วก็ยังเป็นโรคอยู่ดี อันนี้คือ
อืม
ไม่ได้เป็นการฉีดวัคซีนนะคะที่ถูกต้องคือไม่ได้เป็นการ การันตีว่าฉีดแล้วจะไม่เป็นโรคนั้นเลยถูกไหมคะอาจารย์
ถูกต้องค่ะ มันไม่มีอะไรกันได้ 100% อยู่แล้วอย่างที่เรียนให้ทราบ
อืม
เพียงแต่ว่า ก็ส่วนใหญ่มันก็จะกันได้ 80-90% แล้วถ้าบังเอิญเป็นโรคมันก็จะเป็นน้อย
อือฮึ
ความรุนแรงมันจะไม่เยอะ
อืม อืมอือฮึค่ะ
นะคะ ดีกว่าที่เราจะไม่ฉีดเลย อันนี้ความเสี่ยงในการเป็นโรคมันคือ
ค่ะ
100%
อืมอือฮึ
นะคะ เพราะฉะนั้นก็ฉีดเถอะค่ะ
ค่ะ
อืม
และโทษนะคะพลอยขอถามอะไรอย่างที่อาจารย์บอกว่าวัคซีนบางตัวเนี่ยค่ะมันจะมีเป็นคอร์สเช่นฉีดตอน2เดือน
อา
4เดือน1ขวบหรืออะไรเงี้ยค่ะทีนี้สำหรับบางบ้านที่เกิดลืมหรือว่าฉีดไปแล้วไม่
ค่ะ
อือฮึ
ครบคอร์สเงี้ยค่ะไม่ทราบว่าพอมันจะเกิดผลยังไงไหมคะกับวัคซีนที่เราฉีดแล้วเราฉีดไม่ครบโดสเงี้ยค่ะ
ค่ะ ก็ถ้ากรณีเราฉีดไม่ครบคอร์ส เพราะฉะนั้นประสิทธิภาพในการป้องกันโรคอ่ะมันก็จะไม่ดีเท่าที่ควรนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้ตัวว่าเฮ้ยเราลืมฉีดวัคซีนหรือมันผ่านไปแล้วเราติดธุระหรืออะไรก็ตามให้รีบกลับมาฉีดวัคซีนนะคะ
อือฮึ
ก็คือมาเก็บตกซะ ทีนี้การเก็บตกเนี่ยเราก็สามารถที่จะนับเป็นเข็มต่อไปได้เลย ไม่ได้จำเป็นต้องย้อนกลับมานับหนึ่งใหม่นะคะบางคนก็แบบ
อืม อ๋อ
ไม่อยากกลับมากลัวโดนนับหนึ่งใหม่จริงๆไม่ใช่ก็คือเราสามารถที่จะต่อได้นะ
อืมอือฮึ
อันนี้สำหรับวัคซีนทุกประเภทด้วยใช่ไหมคะอืม
คะ ถูกต้องค่ะ เป็นหลักของวัคซีนทั่วไปเลย
อืมอือฮึแล้ววัคซีนแต่ละชนิดเนี่ยก็มีระยะเวลาในการฉีดที่ไม่เหมือนกันด้วยอย่างเช่นวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่อันนี้
โอเค
ค่ะ
เราต้องควรจะฉีดทุกปี
ถูกต้อง
โดยเฉพาะคนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงใช่ไหมคะกลุ่มเสี่ยงเนี่ยหมายความว่าหมายถึงใครบ้างคะ
ค่ะ คือกลุ่มเสี่ยงเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มที่ถ้าบังเอิญโชคร้ายเป็นไข้หวัดใหญ่แล้วความรุนแรงของโรคมันจะเยอะนะคะก็ได้แก่พวก
อืมอือฮึค่ะ
กลุ่มผู้สูงอายุ กลุ่มคนท้องแล้ว
ผู้สูงอายุนี่อายุตั้งแต่กี่ปีขึ้นไปสูงอายุคะ
ส่วนใหญ่เกิน 60 เกิน 65 เนี่ยก็ถือว่
ยกมือนี่คือผู้สูงอายุ
เกื
าสูง
ใช่ไหม
อบแล้วอะไรเงี้ย
อายุละ <laughs> นะคะ หรือคนท้องหรือว่าเป็นกลุ่มที่มีโรคประจำตัวเช่นโรคตับโรคไตโรคหัวใจโรคปอด
อืม
ซึ่งพวกเนี้ยถ้าเกิดเขามีการติดเชื้อแล้วอะเขาจะมีความรุนแรงได้มากกว่า
อืมอือฮึค่ะ
คนที่แข็งแรงทั่วๆไป
อืมค่ะแล้วเด็กๆเนี่ยค่ะถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงจนเขาอายุเท่าไรอะคะ
นะคะ คือถ้าเกิน 5-6 ขวบแล้วอะก็โอกาสที่จะเสี่ยงก็จะน้อยละ
อ๋อ มอืมอือฮึค่ะ
โอเคทีนี้อย่างตัววัคซีนไข้หวัดใหญ่อะค่ะคือได้ยินมาว่าใน1ปีเราจะมีวัคซีนไข้หวัดใหญ่มา2ครั้งใช่ไหมคะ
ค่ะ
มาตามรอบต้นปีกับกลางปีอะไรเงี้ยค่ะแล้วจำเป็นไหมคะว่าเราเนี่ยจะต้องฉีด
ค่ะใช่
ทุกรอบคือแบบปีละ2 ครั้ง
ทุกรอบทุกสายพันธุ์ที่เขามีในโลกนี้
อะไรที่อัปเดตอะไรเงี้ยค่ะ
<laughs> ใจเย็นๆอย่าหมกมุ่นเยอะค่ะ
<laughs> อย่าหมกมุ่น
<laughs> คือจริงๆแล้วอ่ะเราอยากให้ฉีดได้สักปีละครั้ง
กลัว
อันเนี้ยก็ถือว่าโอ้ประสบความสำเร็จในการ ให้ฉีดวัคซีนละนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่า
อือฮึค่ะ
เราฉีดต้นปีปลายปีต้นปีปลายปีบางที คือถามว่าข้อเสียมีไหมก็คือ1เจ็บตัว2เสียเงินนะคะ แล้วก็
อืม
บางครั้งมันก็ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะคะยิ่งถ้าเกิดมันเป็นวัคซีนที่ไม่ได้เปลี่ยนสายพันธุ์เป็นวัคซีนที่สายพันธุ์เหมือนเดิมเลยต้นปีปลายปีอันนี้ก็ไม่ได้มีความจำเป็น
ค่ะ อืม อือฮึ
แต่ถ้าสมมติต้นปีปลายปีมีความเปลี่ยนสายพันธุ์ อันนี้อยากฉีดก็ฉีดได้ แต่อยากให้ระยะห่างอาจจะสัก6เดือนขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอือฮึค่ะเมื่อกี้เราคุยเรื่องวัคซีนในเด็กแล้วเนาะเดี๋ยวนี้แต่ละบ้านก็จะเริ่มมีผู้สูงอายุเยอะขึ้นแล้ววัคซีนของผู้สูงอายุอะค่ะฝากคุณหมอแนะนำนิดนึงว่าผู้สูงอายุเนี่ยก็ควรจะได้รับวัคซีนเพราะว่าเขาเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงขึ้นกว่าผู้ใหญ่ธรร่มดา
ใช ถูกต้องค่ะ ซึ่งวัคซีนของผู้สูงอายุก็จะมีหลาย ๆ ตัว อย่างเช่นตัวแรกที่พูดถึงเมื่อกี้คือคอตีบบัดทะยักที่เราฉีดมาตั้งแต่เด็ก ๆ ที่เป็นคอตีบไอกรนบาดทะยักใช่ป่ะคะ
อือฮึ ค่ะ
เราก็จะกระตุ้นทุก 10 ปี
คอตีบบาดทะยัก
จำง่าย ๆ ก็คือทุก
อืม
อืม
เลขอายุที่มันลงท้ายด้วยศูนย์นะคะ อย่างเช่น 20 30 40 50 60 70ก็ทุก 10 ปีไปเรื่อย
อ๋อ อือฮึ
ๆ นะคะ
ค่ะ
อันนี้คือ 1 คอตีบบัดทะยักต่อมาไข้หวัดใหญ่
อืม
เพราะไข้หวัดใหญ่ถ้าเป็นในผู้สูงอายุแล้วเนี่ย ความรุนแรงก็จะค่อนข้างเยอะ
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เน้นฉีดทุกปี ปีละครั้งเหมือนกัน
อืมอือค่ะ
แล้วนอกจากนี้ก็จะมีพวกวัคซีนป้องกันงูสวัด
อาอันนี้เคยได้ยินค่ะ
นะคะ อันนี้เราก็จะอยากให้ฉีดในคนที่อายุมากกว่า 60 ปีขึ้นไป เพราะว่าในกลุ่มนี้บางทีเขาก็มีโอกาสที่จะเป็นงูสวัดได้
ค่ะ
แล้ว
อือฮึ
พอเป็นความรุนแรงก็จะเยอะ แล้วความเจ็บหลังเป็นเนี่ยมันก็จะเยอะ การฉีดวัคซีนอาจจะไม่ได้กันได้ 100% แต่ว่ามันอย่างน้อยก็คือจะลดเรื่องของความเจ็บปวดหลังจากที่เราเป็นโรคอะค่ะ
อืม
ค่ะ
ได้ นอกจากนี้ก็จะมีพวกวัคซีน pneumococcal วัคซีนหรือ IPD ของผู้สูงอายุ
ค่ะ
อันนี้เราก็จะฉีดในกลุ่มเสี่ยงเหมือนกัน พวกคนที่อายุเยอะๆ หรือคนที่มีโรคประจำตัวต่างๆ คนที่ได้รับยากดภูมิ คนที่โดนตัดม้ามไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
แล้วอีกตัวหนึ่งอะค่ะเคยเห็นไอ้ตัววัคซีนไข้เลือดออกตอนนี้ไข้เลือดออกมีวัคซีนเปล่าคะอาจารย์
ไข้เลือดออกมีวัคซีน อันนี้จะฉีดได้ตั้งแต่อายุ
อือฮึ
9 ปี
ค่ะ
นะคะ 9 ปีขึ้นไป
อืม
แล้วก็แนะนำให้ฉีดในคนที่เคยเป็นไข้เลือดออกแล้วนะ
แต่
อืมอือฮึ
คะ
เป็นตัววัคซีนทางเลือกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เป็นวัคซีนเสริมหรือวัคซีนทางเลือก
อืมแต่ฟังอย่างนี้เนี่ยอย่างคอตีบบัดทะยักควรฉีดทุก20 30 40 50 60 แปลว่าจริงๆประชาชนคนไทยน่าจะฉีดไม่ถึงไหมคะ
ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะถูกต้องค่ะก็อาจจะต้องโปรโมทเพิ่มขึ้นนิดนึงค่ะ
กระตุ้นไม่ถึงอืม อืมอือฮึ
ว่าอยากให้ฉีดกัน
ค่ะมีอีกอย่างหนึ่งค่ะที่เคยเกิดขึ้นกับตัวเองคือ Hepatitis B วัคซีนไวรัสตับอักเสบ B อะค่ะ
ค่ะ
ตอนคือเมื่อเราฉีดครบคอร์สไปแล้วอะค่ะแต่เมื่อถึงครบกี่ปีมันควรจะมาดูว่าเรามีภูมิหรือเปล่าและถ้าไม่มีภูมิควรจะกระตุ้นหรือเปล่าคะคุณหมอ
คือจริงๆสำหรับคนทั่วๆไปที่ไม่ได้มีความเสี่ยงอะเราฉีดแค่ครบคอร์สเราก็จบไม่ได้จำเป็นต้องเช็คก็ได้แต่ถ้าสมมติในกลุ่มที่มีความเสี่ยงอย่างเช่นบุคลากรการแพทย์หรือใครก็ตามที่มีโอกาสที่จะต้องไปสัมผัสเลือดอะไรต่างๆเนี่ยก็อาจจะเช็คดูค่ะว่าภูมิคุ้มกันเป็นยังไงบ้างถ้าภูมิคุ้มกันขึ้นดีก็โอเคไม่จำเป็นต้องฉีดซ้ำอะไร
อือฮึ ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืมอืมอืมค่ะ
นะคะ
ฉีดหรือยังคะพี่พลอย Hepatitis B
ฉีดแล้วค่ะมีสมุดวัคซีน
อ๋อ ยังอยู่เนาะ อย่าลืมมาฉีดวัคซีนซ้ำที่อายุ30แล้วใช่ไหมคะ
นะครับเลยเลข4ไปแล้วค่ะ
เอาเหรอคะ
เลยหลัก4ไปแล้ว
โอเค อ่า
อันนี้พลอยถามนิดนึงนะคะได้ยินวัคซีนตัวหนึ่งที่ตอนนี้คิดว่าให้ความสนใจกันทั้งผู้ใหญ่แล้วก็เด็กนะคะคือตัว วัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกเนี่ยค่ะ
ค่ะ
อันนี้หมอกิ๊กมีคำแนะนำสำหรับคุณพ่อคุณแม่ ว่าตัวเนี้ยเป็นวัคซีนสำหรับบ้านที่มีลูกสาวลูกชายหรือว่ายังไงไหมคะของตัวปากมดลูกเนี่ยค่ะ
คือจริงๆวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกหรือว่า HPV วัคซีนนะคะคือเขาเป็นวัคซีนที่ป้องกันการติดเชื้อ HPV ซึ่งเจ้าเชื้อ HPV เนี่ยมันเป็นตัวที่ทำให้เกิดมะเร็งปากมดลูกได้นะคะ
อือฮึ
ซึ่งถ้าเกิดสำหรับ ผู้หญิงเนี่ยเราก็แนะนำว่าควรจะฉีดแหละเพราะมันก็จะต้องป้องกันโรคมะเร็งปากมดลูกได้ค่อนข้างดีนะคะส่วนเด็กผู้ชายก็ควรจะฉีดด้วยเหมือนกันเพราะว่าถึงเด็กผู้ชายไม่มีมดลูกแต่เขาก็มีอวัยวะเพศของเขามันก็จะป้องกันเรื่องของ
ค่ะ อืม
อืม
มะเร็งของอวัยวะเพศชายได้
อ
ค่ะ
นะคะหื
ม
รือยังป้องกันเรื่องของการที่จะแพร่เชื้อ HPV ไปยังผู้หญิงได้เพราะ
ไปให้ผู้หญิง
HPV เป็นโรคที่ติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะคะเพราะฉะนั้นจริงๆคือสามารถฉีดได้ทั้งเด็กผู้หญิงแล้วก็เด็กผู้ชายที่อายุ9ปีขึ้นไปนะคะ
อืม อืมอืม 9ปีขึ้นไปต้องฉีดกี่เข็มคะ
ใช่ค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับอายุอะค่ะถ้าเกิดเราฉีดช่วง9ถึง15เนี่ยเราจะฉีดแค่2เข็มแต่ถ้าเกิดเราฉีดอายุเกินกว่านั้นเราต้องฉีด3เข็ม
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ค่ะ
อืม
ผู้ใหญ่ก็ฉีดได้นะคะ
นะคะ
จริงๆใช่ไหมคะคุณหมอผู้ใหญ่อืม
ใช่ค่ะ ก็แต่จริงๆแล้วภูมิมันจะขึ้นดีที่สุดก็คือก่อนที่จะมีเพศสัมพันธ์นะคะ
อืม
อืมอือฮึ
แต่ถ้าสมมติว่าเราบังเอิญผ่านช่วงนั้นไปแล้วแล้วเราอยากจะฉีดก็ฉีดได้ค่ะ
เดี๋ยวเราอัดเสร็จแล้วเราไปจูงมือกันไปฉีดวัคซีน
ไปเลยดีกว่า
<laughs> มีอีกอย่างหนึ่งค่ะในฐานะที่บ้านเราเป็นบ้านชอบเที่ยวเสร็จแล้วการไปเที่ยวบางทีลูกเราก็ไปเล่นกับหมากับแมวในที่ต่างถิ่นเราก็ไม่รู้ว่ามันมีเชื้อหรือเปล่านะคะเรื่องการฉีดวัคซีนพิษสุนัขบ้าค่ะคุณหมออันนี้เราควรจะเป็นวัคซีนที่ฉีดป้องกันไว้
ค่ะ
ไม่ก่อนไปเที่ยวหรือว่าในเมื่อมีโรคระบาดหรืออะไรยังไงคะคุณหมอ
ก็คือจริงๆมันทำได้ทั้ง2แบบนะคะแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเรามีความเสี่ยงที่จะไปเจอหมาแมวเนี่ยเราฉีดป้องกันไว้ก่อนที่เราจะโดนหมากัดแมวข่วนอันนี้ก็จะดีเขาเรียก
ค่ะ
pre exposure นะคะ
ค่ะ
ก็จะฉีดทั้งหมด2เข็ม
สองเข็มห่างกันเท่าไหร่คะ
ค่ะใช่ ห่างกัน7วัน
ห่างกัน 7 วันอืม
ค่ะ ก็จะมีภูมิอยู่ในร่างกายทีนี้สมมติบังเอิญโชคร้ายไปโดนหมากัดหรือแมวกัดขึ้นมาเราก็จะกระตุ้นน้อยลงกว่าคนที่ไม่เคยฉีดวัคซีนและเราก็จะไม่ต้องใช้ตัว
ค่ะ อืม
ตัวยาพิเศษที่เรียกว่าอิมมูโนโกลบูลินเพื่อช่วยกระตุ้นภูมิอะค่ะ
ค่ะ
อื
เราก็จะเจ็บตัว
อืม
มอือฮึ
น้อยลงถ้าเกิดบังเอิญเราโดนหมากัดแมวกัดเพิ่มขึ้นค่ะ
อืม ค่ะอืม
โอเคแล้วพอดีขิมถามเรื่องพูดเรื่องประเด็นว่าเราเป็นครอบครัวชอบเดินทางใช่ไหมคะ
อืม
ก็ตามชื่อเพจนะคะ
วัคซีน อืม
พอดี ด้วยความที่บางทีเราก็พาลูกไปเที่ยวที่นั่นที่นี่ก็เลี้ยงลูกรอบโลกนี้ใช่ไหมคะวัคซีนบางชนิดอะค่ะที่พอได้ยินมาว่าเวลาเราเดินทางไปบางประเทศอะค่ะ เช่นประเทศแถวแอฟริกาหรือประเทศอะไรเงี้ยที่เขาจะต้องบอกว่าก่อนจะไปเนี่ยก่อนจะไปขอวีซ่า
อืม อือฮึ
ต้องไปฉีดวัคซีนไข้เหลืองหรือไข้
อืม
ค่ะ
มาลาเรียเพื่อที่จะอันนี้คืออาจารย์ก็เคยได้ยินเหมือนกันใช่ไหมคะ
อืม
ค่ะใช่ก็คือถ้าเกิดว่าเราจะไปประเทศทางแอฟริกาใต้หรือว่าทางอเมริกาใต้พวกเนี้ยมันจะต้องฉีดวัคซีนป้องกันไข้เหลือง
อือฮึ
อืม
ค่ะ
นะคะ
ไข้เหลืองก็คือมาลาเรียป่ะคะอาจารย์
ไม่ใช่ค่ะไข้เหลืองคือ Yellow Fever จะเป็นอีกตัวหนึ่ง
โรค
คนละอันกับ
อืม
หนึ่งอืม
มาลาเรียนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ไปในโซนประเทศที่มันมีตัวไข้เหลืองระบาดเราก็ไม่ได้แนะนำให้ฉีดนะคะ
ค่ะ อืม
ค่ะ
ปัจจุบันฉีดเข็มหนึ่งก็สามารถที่จะอยู่ได้ตลอด
ต้องฉีดก่อนเดินทางนานเท่าไรคะ
มันจะมีตัวเลขอยู่อะค่ะ
โอเคค่ะ
อืมอืม อืม
แล้วก็ เคยได้ยินคุณแม่บางคนบอกว่าลูกเนี่ยค่ะเป็นเด็กที่แพ้ไข่
อืม
แล้วก็ถ้าแพ้ไข่แล้วฉีดวัคซีนไม่ได้อันนี้จริงไหมคะอาจารย์
มันจะมีแค่จริงๆแล้ววัคซีนที่แพ้ไข่เราฉีดไม่ได้ก็คือวัคซีนไข้เหลืองที่เราพูดถึงกันเมื่อกี้ค่ะ
อ๋อ
นะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยมันจะมีส่วนประกอบของไข่ซึ่งค่อนข้างเยอะมันก็
อืม
อืม
จะทำให้เกิดปัญหาได้นะคะส่วนตัวอื่นๆเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับตัวไปอย่างเช่นวัคซีนไข้หวัดใหญ่ที่บางคนเข้าใจว่าเอ๊ะแพ้ไข่ฉีดได้ไหมจริงๆแล้วจะบอกว่าวัคซีนไข้หวัดใหญ่เนี่ยมันมีโปรตีนไข่ที่ทำให้แพ้น้อยมากๆนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราแพ้ไข่ธรรมดาทั่วๆไปเนี่ยเราสามารถที่จะฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ได้
ค่ะ อื มๆ ค่ะ อือฮึ
ยกเว้นถ้าเราเป็นแพ้ไข่แบบรุนแรงอันนี้อาจจะต้องพิจารณาเป็นรายๆไป
ค่ะ อืมอือฮึค่ะ
นะคะ ส่วนอีกอันนึงก็คือ MMR หรือหัดเยอรมันคางทูมบางคนก็กลัวว่าเฮ้ยแพ้
ค่ะ
อืม
ไข่ฉีดได้หรือเปล่าปัจจุบันเราพิสูจน์กันเรียบร้อยแล้วว่าฉีดได้ถึงแม้ว่าจะแพ้ไข่รุนแรงเราก็ยังฉีดได้
อืม อืมอือฮึค่ะ
นะคะ
แล้วอย่างอีกคำถามหนึ่งนะคะหมอกิ๊กบางครั้งเวลาจะพาลูกไปฉีดวัคซีนนะคะแล้วคุณหมอตรวจว่าเป็นหวัดอยู่หรือว่ามีอาการที่แบบว่าไม่ยังไม่อยากให้วัคซีนตอนนี้ค่ะ
ค่ะ
อยากให้คุณหมอมีคำแนะนำเบื้องต้นสำหรับสมมติคุณบ้านไหนที่ครบกำหนดแล้วว่าจะต้องไปรับวัคซีนแต่ดูอาการประมาณอย่างเงี้ยแล้วก็อย่าเพิ่งพามาเราสามารถขยับไปได้อะไรเงี้ยค่ะอาการประมาณไหนบ้างคะที่อาจารย์คิดว่า
อืม
ยังไม่เหมาะสมกับการรับวัคซีนอะไรเงี้ยค่ะสำหรับเด็กเล็กอะค่ะ
คือสำหรับเด็กเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่ามีไข้หรือมีการติดเชื้อรุนแรงอันนี้เรายังไม่อยากให้วัคซีนนะคะเพราะการให้ไปอ่ะภูมิมันก็จะขึ้นไม่ค่อยดีแล้วบางครั้งวัคซีนมันอาจจะทำให้อาการมันยิ่ง
อือฮึ อือฮึ
ไม่สบายมากขึ้นนะคะก็อาจจะขอให้เลื่อนไปก่อนแต่ถ้าเกิดเป็นหวัดเล็กหวัดน้อยอย่างเช่นมีไอนิดหน่อยน้ำมูกนิดหน่อยเราสามารถฉีดได้เพราะก็จะ
ค่ะ
อืม
เคยเจอบางบ้านเหมือนกันว่าเป็นหวัดนิดหวัดหน่อยแล้วไม่ได้มาฉีดวัคซีน
อือฮึ
เลื่อนไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนบางครั้ง
ลืมไปเลย
ใช่
ใช่หายไปเลยค่ะ
อื อืมอืม
โอเค แล้วเด็กสบายดีเนี่ยค่ะเข็มเคยได้ยินไหมคะที่ว่าเด็กสบายดีลูกสบายดีไม่อยากพาไปวัคซีนตอนเนี้ยไปโรงพยาบาลใช่กลัวป่วย
อืม กลัวป่วย อืม
อันนี้ อาจารย์ มีความเห็นยังไงกับเรื่องนี้มั้งคะ
ก็ต้องระวังนิดนึงคือจริงๆก็ต้องยอมรับอะค่ะว่าที่โรงพยาบาลมันชื่อโรงพยาบาลเนาะมันก็มีโอกาสที่จะมีคนป่วยๆได้เยอะอยู่แล้วล่ะค่ะแต่ปัจจุบันเนี่ยก็หลายๆโรงพยาบาลเขาก็จะทำแยกฝั่ง
ค่ะ แยกมา
อ่า
เป็นเด็กดีกับฝั่งเด็กป่วย
อืม อือหือ
นะคะเพราะฉะนั้นถ้าสมมติเรามาฉีดวัคซีนก็พยายามให้ลูกเราอยู่แต่ในฝั่งวัคซีนนะคะอย่าพาไปฝั่งเด็กป่วยซึ่งฝั่งเด็กป่วยบางครั้งมันจะมีของเล่นเร้าใจมากสนามเด็กเล่นเพลย์กราวซึ่งเด็กจะชอบวิ่งไปเล่นก็ต้องคอยดึงไว้นิดนึง
ค่ะ ใช่ค่ะ อืม อืมอือหือค่ะ
นะคะ
เดี๋ยวคราวหน้าต้องขอให้มี playground ในฝั่งของเด็กสุขภาพดีบ้าง
อ๋อมีนิดนึงค่ะ
<laughs> โอเคค่ะ
ค่ะ แล้วก็ มีอีกคำถามหนึ่งคำถามสุดท้ายนะคะพอดีมีบางบ้านฝากไว้ว่า
ค่ะ
บางบ้านกังวลใจเรื่องของว่าลูกถ้าได้รับวัคซีนแล้วมันจะส่งผลเกี่ยวกับเรื่องของพัฒนาการหรือว่าเรื่องออทิสติกเรื่องอะไรเงี้ยค่ะอันนี้อาจารย์มีความเห็นไงทิ้งไว้ให้บ้างไหมคะ
คือจริงๆปัจจุบันเนี่ยเขาก็มีทางทั้งองค์การอนามัยโลกแล้วก็พวกสถาบันการแพทย์หลายๆแห่งอะค่ะเขาก็ยืนยันมาละว่าการฉีดวัคซีนไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของพัฒนาการที่ผิดปกติหรือไม่ได้เกี่ยวกับโรคออทิสติกอะไรค่ะ
ค่ะ อือหือก็สบายใจได้
ถ้างั้นก็สบายใจได้ว่า
อืม
ไม่ใช่เรื่องเดียวกัน
เนาะเพราะว่าก่อนที่วัคซีนมันจะถูกเอามาใช้ในคนในเด็กใช้กันแพร่หลายอย่างเงี้ยมันก็มีการทดสอบถึงความปลอดภัยมาอย่างดีแล้ว
ใช่ ถูกต้องค่ะ
แล้วก็ชั่งประโยชน์แล้วว่าประโยชน์ที่ได้มันดีกว่า ความเสี่ยงที่อาจจะมีใช่ไหมคะคุณหมออืม
ใช่ค่ะ
โอเค
อืม โอเค
ถ้างั้นวันนี้เราก็ได้รับความรู้ทั้งเรื่องของวัคซีนพื้นฐานแล้วก็วัคซีนทางเลือกตลอดจนวัคซีนต่างๆที่เหมาะกับเรื่องของการเดินทาง
อือหือ
ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับ ผู้ทุกบ้านนะคะที่แบบว่าสนใจหรือว่าจะได้มีความรู้เรื่องนี้ก็ต้องขอบคุณคุณหมอกิ๊กมากนะคะ
ค่ะยินดี
ค่ะขอบคุณค่
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ะ ค่ะทุกบ้านอย่าลืมเก็บสมุดวัคซีนของลูกไว้ดีนะคะเผื่อในอนาคตต้องใช้สวัสดีค่ะ
ค่ะ